เครื่องมือและอุปกรณ์นะคะ ก็ได้แก่ interface Dual Length Force Sensor กล่องไม้ เครื่องชั่งสปริง มวล 150 กรัม แล้วก็ 250 กรัม และก็เชือกมวลเบา การต่อเครื่องมือนะคะ ขั้นแรกต่อสาย USB จาก interface เข้ากับคอมพิวเตอร์ จากนั้นต่อสายจาก Dual Length Force Sensor เข้ากับช่อง Channel ของ interface ต่อมาจัดวางอุปกรณ์ กล่องไม้ Dual Length Force Sensor และเครื่องชั่งสปริงตามลำดับนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็ผูกเชือกทั้งอุปกรณ์ทั้ง 3 เข้าด้วยกันนะคะ โดยตั้งย่านสวิตช์บน Dual Length Force Sensor เป็น 10 นิวตัน เปิดโปรแกรม Logger Pro บนคอมพิวเตอร์นะคะ ให้ set zero ก่อนทำการบันทึกผลการทดลองทุกครั้ง
Set zero.